สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ไซสวีนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวผลประตูนะครับผมหรือว่าผล portal นั่นเอง ซึ่งผมก็ฟาร์มครบทุก skill แล้วนะครับ เรามาดูแต่ละ skill กันดีกว่านะครับผมว่ามันทำอะไรได้นะครับผม skill Z นะครับผมเป็นการพุ่งไปนี่ เป็นการพุ่งไปข่วนแบบนี้นะครับผมซึ่งก็จะสร้างความเสียหายนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่เป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับผมก็สร้าง damage นะ skill X นะครับผมเป็นการเปิดประตูเข้ามิตินะครับผมเราจะอยู่ในมิตินี้คนเดียวนะครับ ซึ่งระหว่างที่เราเดินทางในมิตินี้เนี่ย คนอื่นจะไม่เห็นตัวเรานะครับผมและจะมาเห็นอีกทีตอนที่เรากลับมิติเดิมนะครับ เดี๋ยวผมใช้อีกรอบนะครับผม ในระหว่างมิติเราไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ แต่สามารถใช้โซลูได้นี่ แล้วอีกฝ่ายก็จะไม่เห็นผมนะครับ จะไม่เห็นผมอีกทีตอนที่ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม เป็น skill ที่ดีมากเลยนะ ผมลองไปใช้ พี วี พี แล้วเนี่ยมันเป็นผลที่ป่วนมากเลย skill C เนี่ย อ่ะ skill F ก่อน skill F เป็นการ warp นะครับผม warp แบบนี้อ่ะ แล้วก็สามารถเข้าประตูตามมาได้นะครับผม เออ สามารถกลับทางเดิมได้ไม่ได้ อันนี้กลับทางเดิมไม่ได้นะฮะ โอเค แต่ว่า X ทำได้นะครับผม โอเค คือตอนนั้นผมลองกับมอนอ่ะมันใช้ได้นะฮะ ก็คือมันสามารถกลับได้นะครับผม แล้วก็ถ้าผมเปิด X อยู่เนี่ย แล้วมอนมันเดินเข้ามาเนี่ย มันมันจะโดนไฟช็อตด้วยนะฮะ skill C เนี่ยบอกเลยว่าโกงมากๆนะผมเป็นผลที่เดินทางดีที่สุดเลย กด C ปุ๊บคือคุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะ warp ไปไหนนะฮะสมมติผมจะ warp ไปเอ่อไป Turtle Center นี่ เห็นไหมมันมาแล้ว แล้วเพื่อนนะครับผมสามารถเข้ามาได้ด้วยนะครับผม เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะฮะ คือเราไม่สามารถกลับได้นะผม เราต้องรอเวลาเรา skill มาอีกรอบนะครับ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยมันสามารถเข้าตามเรามาได้นะผม คือเป็นผลที่สามารถเดินทางได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ แบบ พี วี พี อยู่อย่างนี้ก็ใช้แบบนี้ได้นะฮะ อ่า ไป port นะครับนี่เห็นไหมกลับมาแล้วนะฮะ โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะผมสำหรับผลนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม